ไปนะครับ สุโขทัยเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของ บี ยู เอฟ ซี จ่าฝูง โอ้โหผลงานคนละขั้วเลย บนสุดกับล่างสุด เพียงแต่ว่าเจ้าบ้านเป็นของสุโขทัยเท่านั้นเอง ทีมเยือนเป็นของทีมจ่าฝูงนั่นเอง แน่นอนนะเป็นรองทุกรูปแบบเป็นต่อแค่เรื่องเจ้าบ้านเท่านั้นจริงๆเท่านั้นจริงๆไม่มีอะไรที่ไปต่อแต่เป็นต่อเรื่องเจ้าบ้านความคุ้นชินกับสนามเท่านั้นเองเรื่องนี้ คนละขั้วเลยถูกครับคนละขั้วเลย คือ คือแบบคนละขั้วเลยคนละขั้วเยอะๆอ่ะอ้ามาดูก่อน สุโขทัยของเดนิสอามาโต้นะครับก็ทำไมครับ เปิดฤดูกาลมาเกมแรกเจอประจวบก็พ่ายไป ศูนย์สาม พ่าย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 เสมออะเสมอขอนแก่นพ่าย ระบบวิธีการเล่นของเขาเนี่ยเขายึดระบบหลังสามมาเกือบตลอดทั้งหลายเกมในช่วงต้นฤดูกาลเริ่มรู้แล้วว่ามันมีช่องเยอะมากมันมีช่องว่างให้เจาะเยอะมากมันหลวมมากมันกว้างมากตรงกลางมันน้อยมากจังหวะ transition จังหวะเปลี่ยนมันสู้เขาไม่ได้จังหวะสถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่งสู้เขาไม่ได้ด้วยศักยภาพนักเตะก็เป็นรองเขาเริ่มที่จะปรับวิธีการเล่นเพื่อให้เหมาะสมกับสถานะของทีมและก็ตัวผู้เล่น เล่นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง อืมแต่แต่ก็ยังเป็นรองเยอะคุณดู line up แอดเมียไบโลวิดต่างชาติเล่นไม่ได้ไม่ได้ลงเลสเซอร์บังโก้ต่างชาติไม่ได้ลงออสมันโซต่างชาติได้ลงต่างชาติสามตัวเรียบร้อยใช้ต่างชาติข้างบนหมดแล้วสามตัวเกมรับตรงกลางมิดฟิลด์ใครครับเลียวเฮอาราอิเคยเอามาเล่นเซนเตอร์เกมแรกๆโอ้แย่เลยต้องกลับไปเล่นกลางดังนั้นมันผมผมผมให้โฟกัสไปที่ back four ปีละละปีปิยราชลาจังหลีดสราวุธกรณียบัณฑิตสลิงคานศิลาศรีกำปังผมพูดแบบนี้นะครับน้องทั้งสี่คนไม่ใช่ไม่เก่งแต่เมื่อน้องทั้งสี่คนมายืนรวมกันในระดับไทยลีกที่เจอผู้เล่นที่มีต่างชาติอย่างเฮอร์เบอร์ตี้โอ้แต่ละคนมามูดเนี่ยวันเดอร์หลุยคือแนวรับผมใช้แบบนี้ได้ไหมผมใช้แบบนี้ได้ไหมครับใครว่าไม่ตรงก็คอมเมนต์มาได้ผมใช้แบบนี้ได้ไหมแนวรับของทางสุโขทัยเป็นแนวรับที่ แข็งแกร่งน้อยที่สุดในไทยลีกแล้วกัน แข็งแกร่งน้อยที่สุดในไทยลีกผมพูดแบบนี้ได้ไหม พูดได้ไหม ใครพูดไม่ได้ยอด สวนผมได้เลยนะไม่มีต่างชาติเลยแล้วก็คนไทยผมใช้คำว่าคู่เซนเตอร์ไม่ใช่ตัวท็อป ไม่ใช่ตัวท็อป ต้องบอกแบบนี้ก่อน นะครับดังนั้นปัญหา ดังนั้นปัญหาของทาง สุโขทัยคือเกมรับอยู่แล้ว ด้วยศักยภาพตัวผู้เล่นเป็นรองทุกรูปแบบ โอ้เกมรุกก็ยังมีปัญหาก็มีการปรับเปลี่ยนจักริดต้องไปเล่นปีกสราวุธรัตนฤทธิ์อะไรเนี่ย วีรพัฒน์นินบุรพาออสมันโซเฮ้ย squad ทีมของเขาเนี่ยปีนี้ดูดูไม่ได้เหนือกว่า squad ของทีสองปีที่แล้วของเขาเลยนะ ใช่ไหมฮะ ดังนั้น โอ้โห อันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งทีมที่หนักหนัก ผมว่าหนักมาก อ่ะประคองให้พ้นเล่นแรกก่อนนะฮะแล้วก็ปรับเปลี่ยนเลขสอง ไม่สายฮะ ผมว่าเขารู้แล้วว่า ผู้เล่นบางตำแหน่งเขาเอาเข้ามาแล้วเขาผิดหวัง ไม่เป็นไปอย่างที่ใจต้องการ อ่ะไปปรับกันเลขสองแต่เลขนี้ประคองให้ได้นะครับ เจ้าบ้าน โอ้โห มาดูทีมเยือน อ่าชนะมา สี่เกมติด ไม่เสียประตูเป็นจ่าฝูงยิงเยอะด้วย สี่ สอง สาม หนึ่ง ภายใต้การทีมของโอลิเวตมา ผมไม่ต้องวิเคราะห์รูปเกมมากแล้วผมวิเคราะห์ พูดเยอะแล้วของทางแบงคอกตั้งแต่ต้นฤดูกาลอย่างนี้เพราะผม ผมผมจับวิธีการเล่นของเขาละเอียดพอสมควรวิเคราะห์มันต้องเยอะแล้ว เอาแบบนี้ ระบบวิธีการเล่นไม่ได้เปลี่ยนมากครับ ขณะเป็นฝ่ายครอบครองบอล หรือขณะที่เป็นฝ่ายป้องกัน ตัวผู้เล่นไม่ได้เปลี่ยนมากครับ ที่จะเปลี่ยนมากหน่อยก็ได้มามูดมา ถือว่าดีมากสุดยอด แล้วก็การแก้ปัญหาโดยใช้ชนาวัฒน์ศรีนวงศ์มา perfect ผมบอกว่า perfect นะชนาวัฒน์ได้เลย มันลงตัวมาก เออและไอ้ไม่ไม่เปลี่ยนมากทั้งรุกและรับคืออะไรก็คือตัวผู้เล่นเดิมๆระบบการเล่นก็เดิมระบบเดิมนะแต่ความเข้ม ในแต่ละช่วงของการเล่น ค่อยๆฟังนะฮะ ความเข้มการพัฒนาศักยภาพในแต่ละช่วงของการเล่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบิ้ว ครอบครองบอล หรือว่า attacking ความเข้มเขาสูงขึ้น ด้วยระบบเดิมและตัวผู้เล่น เดิมๆเปลี่ยนบ้างนิดหน่อย เขาดีขึ้น กับอีกด้านหนึ่งขณะที่ไม่ได้ครอบครองบอลเล่นเกมรับซึ่งมันมีปัญหามาหลายยุคหลายสมัย ของทาง บี ยู แผ่วก็เพราะยิงได้แต่ก็โดนยิงนั่นแหละตั้งแต่สมัยยุคมาโน่ทำทีแรกแล้วโอ้โหบุกบ้าละห่ำหลังเหลือตัวเดียว โดนยิงครับยิงเขาห้าก็โดนสี่ ยิงเขาสี่ก็โดนหก ยิงเขาหกก็โดนสองอะไรเงี้ย ปีนี้ขนาดเล่นเกมรับ โอ้โห เลเวลสูงมาก แข็งแกร่ง แข็งแกร่งมาก แข็งแกร่งมีการเล่น high pressing มีการเล่น pressing แดนกลาง จังหวะ transition ก็ดี จังหวะ aggressive ก็ดี ปังปังปังดี แต่มันมันก็ไม่ได้ดีถึงขนาดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ดีขึ้นมากๆ จบ พูดไปแล้วทั้งหมด เกมนี้วิเคราะห์เลย ผมว่าถึงแม้ทั้งเป็นทีมเยือน สุโขทัยก็เอาไม่อยู่ ผมว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ ทรูแบงคอก จะรักษาตำแหน่งจ่าฝูงไว้ได้ อ่า นอกจากราชบุรีไปยิงถล่มทลายอะ ผมว่า ทรูแบงคอก น่าจะเก็บสามแต้มนะครับ ถึงแม้จะเป็นทีมเยือน ด้วยศักยภาพของทีมตอนนี้นะครับ